คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ทะเลใจนะครับ ทะเลใจนะครับ วิ่งลูดนะครับ ให้หลัก 5 หลัก 8 ให้หลัก 5 หลัก 8 ฝันนะครับ 51 51 กันนะครับ 81 81 84 54 59 58 84 51 59 58 ฝันนะครับ 51 กัน 81 นะครับ 3 ตัวนะครับ 451 851 951 458 451 851 951 458 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ทะเลใจนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ 16 สิงหา 65 นี้นะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 สิงหา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ เป็นแค่แนวทางนะครับ ขอให้โชคดี ผิดถูกขออภัยนะครับ เด่นนะครับให้หลักศูนย์นะครับ ชอบศูนย์วันนี้จัดเลยนะครับ เด่นศูนย์นะครับ 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม ไปกันยาวๆเลยนะครับ 3 ตัวนะครับ 8 0 3 0 3 5 0 8 5 6 0 5 9 0 4 9 3 8 8 2 7 2 ตัวนะครับท่านผู้ชม 0 3 3 0 3 5 5 3 8 5 5 8 0 5 5 0 0 4 4 0 3 8 8 3 2 7 7 2 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมชอบกะจัดนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ 16 สิงหา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดเอื้อยล่านะครับแอดเอื้อยล่านะครับ วิ่งบนนะครับให้หลัก 7 นะครับ เด่น 7 วิ่ง 7 ลูด 7 นะครับ สายวิ่งสายลูดชอบ 7 วันนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม 72 72 72 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม 072 972 572 072 972 572 วิ่งล่างนะครับให้หลัก 5 นะครับ เด่น 5 วิ่ง 5 ลูด 5 นะครับ สายวิ่งสายลูดชอบ 5 งวดนี้จัดเลยนะครับ 58 57 53 58 57 53 58 57 53 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมงวดนี้โชคดีมีโชค กราบสวัสดีครับ